บ้านหาดใหญ่ by ป้าแมว
บ้านหาดใหญ่ by ป้าแมวค่ะ
บ้านหาดใหญ่ by ป้าแมว บ้านหาดใหญ่ by ป้าแมว
บ้านหาดใหญ่ by ป้าแมว บ้านหาดใหญ่ by ป้าแมว
เอาเลยฮะ
สวัสดีค่ะป้าแมวบ้านหาดใหญ่นะคะ
ครับ
วันนี้
พี่ตุ้มบ้านหาดใหญ่ครับผม
นะคะป้าแมวก็ได้รับเกียรติจาก FC ของบ้านหาดใหญ่นะคะ คือน้องบุ๋มซึ่งเป็นลูกค้าป้าแมวแล้ว วันก่อนก็ได้พาไปดูดินจากทำเลปากบางนาทะนะคะ วันนี้เราก็ได้รับโอกาสนะคะ คุยถึง โครงการที่ 20 บ้านสวนพอฝันนะคะ ตรงนี้ค่ะ
ค่ะก็แนะนำตัวนะคะก็ FC ของบ้านหาดใหญ่นะคะก็ชื่อบุ๋มนะคะก็อาชีพอะไรใช่ไหมคะก็ขายของออนไลน์ค่ะแล้วก็มีของให้ผ่อนมีทองให้ผ่อนมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรให้ผ่อนมากมายเลยค่ะใบลูกน้ำค่ะ
ค่ะใบลูกน้ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็ ขอถามน้องบุ๋มนะคะว่าน้องบุ๋มได้รู้จักบ้านหาดใหญ่
ค่ะ
ทางไหนแล้วรู้จักป้าแมวได้อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆว่าอยากจะบอกว่ารู้จักไม่นานค่ะแต่เป็นคนถ้าเกิดว่าชอบอะไรไม่นานก็ถ้าชอบก็ชอบเลยก็วันนั้น
ค่ะ
ได้มีโอกาสเข้าไปดูในเพจหาดใหญ่แซ่บนะคะแล้วก็มีเหมือนกับมีคนเข้าไปโพสต์ว่าต้องการหาที่ดินที่สามารถผ่อนกับเจ้าของโครงการได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็มีคนแท็กชื่อมากมายเลยนะคะแต่ว่าหนึ่งในนั้นที่เลือกเข้าไปจิ้มดูแล้วจิ้มแล้วก็ชอบก็คือป้าแมว
โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่
ค่ะ ป้าแมวแล้วก็เลยพอจิ้มดูแล้วปุ๊บก็ไปเจอโครงการหนึ่งที่แบบติดน้ำก็เลยโทรนัดป้าแมวเลย
ค่ะ โอ
วันรุ่งขึ้นนัดป้าแมวเลยค่ะ
้ ค่ะ ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมมีอีกคำถามนะฮะก็คือ
ค่ะ
พี่บุ๋มเนี่ยมีหลักเกณฑ์ยังไงในการเลือกซื้อที่ดินให้ตรงกับความต้องการ
จริงๆตอนนี้ความต้องการบุ๋มมีอย่างเดียวคือบุ๋มเน้นธรรมชาติเพราะว่าบ้านบุ๋มที่บุ๋มอยู่ในปัจจุบันในตัวมาบ้านบุ๋มเองเนี่ยก็คืออยู่ใน หาดใหญ่มันวุ่นวายอยู่แล้วทีเนี้ยตัวเองเนี่ยต้องการอยากได้ที่ดินอยู่ชานเมือง
อืม อืม
ที่ใกล้ภูเขาใกล้ทะเลใกล้น้ำอย่างเงี้ยเน้นอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าคิดว่ามัน ออกมาอยู่จะได้สบายใจเหมือนเก็บไว้สร้างบ้านพักตากอากาศของตัวเองแค่นี้เองค่ะแล้วก็พอดีมาเจอป้าแมวก็ป้าแมวมีครบเลยหลายที่มีให้เลือกค่ะ
ใช่
ค่ะ ป้าแมวมีให้ครบนะคะ One
ค่ะ
ครับ
Stop Service กับ
แล้วก็ที่สำคัญของป้าแมวมีทั้งแบบราคาสดแล้วก็ราคาผ่อน
ป้าแมวบ้านหาดใหญ่ ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ด้วย ค่ะดีมาก
คราวนี้การตัดสินใจของน้องบุ๋มอะนะคะ น้องบุ๋มมีการ ตัดสินใจยังไงคะกับการซื้อที่ดินเนี่ยค่ะ ก็คือเพราะอะไรถึงได้ซื้อ
ของป้าแมวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คือหนึ่งวันนั้นที่บุ๋มตอนแรกไปดูที่ชลประทานใกล้ใกล้ใกล้กับฝายใช่ไหมคะแต่ว่าอีกที่ที่เห็นก็คือใกล้ทะเลตรงปากบางนาทับที่ไปดูมาล่าสุดก็คือหนึ่งตรงนั้นพอไปดูปุ๊บโอเคที่ดินสวยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ถ้ามองในอนาคตเนี่ยก็ราคาขึ้นได้อีกเยอะแต่บุ๋มไม่ได้มองตรงนั้นบุ๋มซื้อเพื่อซื้อเก็บแล้วก็อยู่ใกล้ทะเลอันนี้ชอบมากห่างจากทะเลประมาณ800
ก็ ค่ะ
เมตรแล้วก็ที่ชอบสุดๆเลยคือของเนื่องจากว่าบุ๋มเพิ่งซื้อที่ดินมาประมาณปลายปีที่แล้วนะคะซื้อแบบสด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาของป้าแมวมีให้ผ่อนบุ๋มมีความรู้สึกว่า
โอ้
ถ้าบุ๋มอยากได้อีกเนี่ยถ้าเกิดบุ๋มซื้อสดเนี่ยอาจจะแบบ
ค่ะ
ได้ไหมได้แต่มันหนักบุ๋มอยากเก็บเงินเอาไว้เก็บเงินไว้สำรองมากทีนี้ของป้าแมวมีให้ผ่อนอันนี้
เหนื่อยหน่อยนึงเหนื่อยหน่อยนึงค่ะ เพราะฉะนั้นก็คืออวยป้าแมวได้เลยใช่ไหมคะว่าป้าแมวมีให้เลือกคุณอยากได้ส่ดก็ได้อยากได้ผ่อนก็ได้
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะจริงๆคนที่ให้ผ่อนก็มีหลายเจ้าแต่บุ๋มโอเคกับป้าแมวบุ๋มมีความรู้สึกว่าวางใจ
อ่า แสดงว่าหน้าตาน่าเชื่อถือนะคะหน้าตาน่าเชื่อถือแต่จริงๆแล้วป้าแมวก็สร้างตัวตนมากับบ้านหาดใหญ่นะคะ
<laughs>
ครับ
ค่ะ
การันตีด้วยทีมงานของบ้านหาดใหญ่เนี่ยมาถึงโครงการนี้เป็นโครงการที่20นะคะน้องบุ๋ม
ค่ะ
ค่ะ
ครับทีนี้ถามคุณบุ๋มต่อเลยว่า
ค่ะ
ที่ดินที่ซื้อไว้เนี่ยคือคุณบุ๋มจะซื้อไว้เพื่อเก็บเป็นมรดกหรือว่าเพื่อเก็งกำไรต่อ
เรื่องขายนี่จริงๆแทบไม่มีในหัวเลยคือเหมือนกับว่าเหมือนที่บุ๋มบอกค่ะคือบุ๋มตอนนี้บุ๋มจะมีการเก็บเงินอยู่3แบบคือหนึ่งเก็บเงินไว้ในบัญชีส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนที่สองคือเก็บเป็นทองเพราะเราเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่
ครับ
ส่วนที่สามคือที่ดินมีแค่นี้เองค่ะซึ่งที่ดินเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่มันจะ
อ๋อโอเคครับ
เขาเรียกราคาสูงสุดแต่วันนี้เรามีความรู้สึกว่าแต่คิดไว้แล้วว่าโอเคเราจะเก็บให้มันมากกว่าหนึ่งที่ที่เรามีจะเก็บไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะเป็นการสะสม
ครับ ครับ
วันนี้
วันไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปสร้างบ้านเราค่อยสร้างหรือวันไหนที่มีความรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปเราขายก็ได้มันไม่เสียหายอะไรค่ะเพราะราคามันจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคิด
อืม ใช่
แสดงว่าวันนี้เราได้คนวางแผ
แค่นี้
ใช่ครับ
นอนาคตวางแผนกับที่ดินซึ่งมันตอบโจทย์กับบ้านหาดใหญ่เลยถูกต้องไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณมาปลูกโฉนดกับป้าแมว
ค่ะ
คุณมาเอาเงินมาฝังดินกับป้าแมวนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ป้าแมวอยากถามว่า บุ๋มนี่แหละอยากจะฝากอะไรถึงลูกค้าหรือว่า FC หรือว่าคนที่กำลังมองอยู่นะคะตอนนี้ว่า ที่ดินอย่างเงี้ยค่ะจะมาคุยยังไงจะเข้ามายังไงที่กำลังแอบมองอยู่นะคะป้าแมวอยากให้บุ๋มฝากตรงนี้ไว้หน่อยนึง
ได้เลยค่ะยินดีมากๆจะบอกว่าเชื่อไหมคะว่าเมื่อก่อนประมาณปีที่แล้วเนี่ยบุ๋มมองว่าการมีที่ดินสำหรับบุ๋มนะคะ
ค่ะ
อีกเพิ่มอีกสักหนึ่งหลักหนึ่งผืนเนี่ยมันเป็นเรื่องไกลตัวมากแต่เชื่อไหมคะผ่านมาปีนี้
ค่ะ
มันกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะว่าวันนี้พอเรามาเจอปุ๊บว่าโอเคที่ดินราคาไม่สูงมากและสองคือสามารถผ่อนได้ด้วยอันนี้บุ๋มคิดว่าคนไหนที่อยากมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะเพื่อซื้อเก็บในอนาคตวันนี้แล้วก็มีทั้งราคาสดแล้วก็ราคาผ่อนหรือว่าจะเข้าธนาคารได้เนี่ยวันนี้ค่ะคุณสามารถเป็นเจ้าของได้แบบไม่ยากด้วยนะกับป้าแมวค่ะบายบ้านหาดใหญ่นะคะใช่ค่ะ
ค่ะ กับ <laughs> โอเคค่ะวันนี้โอ้โหเราก็ค่อนข้างที่จะได้ความรู้เยอะ
ครับทีนี้ถามคุณบุ๋มเพิ่มเติมอีกนิดนึงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดตอนนี้คือมีผลกระทบอะไรอย่าง
ค่ะ ค่ะ ถ้าถามว่าจริงกระทบไหมมันก็กระทบบ้างนะคะแต่ว่าบุ๋มคิดว่า2 ปีที่ผ่านมาคนน่าจะปรับตัวได้แล้วคือมันจะมีกลุ่มที่กระทบกับกลุ่มที่กระทบแล้วก็ยังมีกำลังซื้อนะคะเหมือนตัวบุ๋มมาโชคดีที่บุ๋มทำธุรกิจเกี่ยวกับขายออนไลน์
ครับ ออนไลน์ครับ
กระทบน้อยมากคือรายได้เรายังพอยังมีกำลังในการซื้อนะคะก็ถือว่าก็ยังมีคนอีกส่วนหนึ่งที่ยังมีโอกาสในการซื้อค่ะตรงนี้ก็คนไหนที่มองหาโอกาสแบบนี้อยู่นะคะแล้วก็ ไม่มั่นใจหรือว่ากำลังคิดว่าตัดสินใจอยู่เนี่ยค่ะว่าจะ อยากมีที่ดินแล้วก็จะซื้อดีไหมบุ๋มแนะนำเลยค่ะว่ามาลองดูโครงการของบ้านหาดใหญ่ได้เลยค่ะเพราะที่นี่เนี่ยมีหลายแบบให้เลือกไม่ว่าจะเป็นเหมือนที่บอกค่ะว่าใกล้ชานเมืองหรือว่าใกล้น้ำใกล้ทะเลใกล้ภูเขานะคะแล้วก็มีให้เลือกมากมายแค่คุณแค่บอกกับป้าแมวแค่นั้นเองทุกอย่างป้าแมวจัดให้หมดได้หมดเลยค่ะ
ค่ะโอเคนะคะวันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณน้องบุ๋มมากๆนะคะที่ว่าทั้งติดตามทั้งเป็นลูกค้าแล้วก็มารีวิวของบ้านหาดใหญ่นะคะให้หลายๆคนได้
ค่ะ
รับทราบว่าคุณมีความมั่นใจได้เลย เพราะว่าตอนนี้ป้าแมวก็ทำมาถึงโครงการนี้เป็นโครงการที่ 20 แล้วนะคะ
อยากสร้างอยากมีที่ดินทำเลดีๆต้องบ้านหาดใหญ่บายป้าแมวค่ะ
ขอบคุณอีกรอบนะคะ
โอ้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตุ๊กค่ะ ตุ๊กparadeeบ้านหาดใหญ่ by ป้าแมวค่ะ
สวัสดีค่ะ ไก่ค่ะ บ้านหาดใหญ่ by ป้าแมวค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเพื่อนๆแฟนเพจของบ้านหาดใหญ่ทั้งหมดนะคะ กับลูกค้าระดับ VIP ของบ้านหาดใหญ่ของเรานะคะ ขอให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เฉลิมนะครับ แล้วก็แฟน
อาจารย์ทำอาชีพอะไรคะ
เป็นอาจารย์ด้วย แล้วก็มีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็คุณพี่
ค่ะ ชื่อฝนนะคะ อาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ
ค่ะ <laughs> อาจารย์รู้จักบ้านหาดใหญ่ มาจากช่องทางไหนบ้างคะ
รู้จักทาง Facebook บังเอิญว่ามีเพื่อนครูเป็นเพื่อนกับป้าแมว นะครับ แล้วก็ป้าแมวก็ add ผมมาเป็นเพื่อนผมว่าเอ๊ะใครวะผมก็เลย add
ค่ะ
พอรับ add เสร็จปุ๊บ รู้ว่าป้าแมวเนี่ยขายที่ดิน ช่วงนั้นยังไม่สนใจที่ดินเล่นแต่หุ้น
อ๋อ
นะครับ แต่ว่าพอทำไปทำมาหุ้นมันชักแบบ มันเขวอะฮะ ก็เลยสนใจที่ดินขึ้นมาก็ดูฮะก็ไล่ดูป้าแมวเรื่อยๆ
อ๋อ
ได้ดูจนสนใจที่ดินแปลงหนึ่งที่
หน้าฟาร์มตัวอย่าง
แปะ หน้าฝักตัวอย่าง
อ๋อ
นะครับนั่นคือครั้งแรกเลย
แปลงแรก
ค่ะ
แปลงแรก
แสดงว่าติดตามป้าแมวมาหลายปีแล้ว
ปีกว่าแล้วเนาะ
อืม
ปีกว่าแล้ว
ค่ะ พี่ฝนกับอาจารย์เนี่ยค่ะ มีหลักเกณฑ์ในการเลือกซื้อที่ดินให้ตรงกับความต้องการของตัวเราได้อย่างไรบ้างคะ
จริงๆเราไม่มีความรู้เรื่องที่ดินเลย
อืม
ใช่
ไม่มีเลย
อืมค่ะ
นะเพียงแต่ว่าแทนที่จะเอาเงินเก็บไว้ในธนาคาร มาเก็บไว้รูปแบบอื่นดีกว่า
ค่ะ
นะครับผมว่าก็เลยมาซื้อที่ดิน พอเห็นว่าที่ดินได้ดี
ค่ะ
ราคาขึ้นมากกว่าหุ้น
ค่ะ
ผมเลยเอาจากหุ้นลงมาบางส่วนแล้วมาไว้ที่ดินกับป้าแมวเลย
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็หลายแปลงแล้วนะกับป้าแมวอ่ะ
ค่ะค่ะ
<laughs> แล้วสอบถามนิดนะคะแล้วเหมือนอย่างแปลงนี้ค่ะไม่ทราบอาจารย์ตัดสินใจนานไหมคะถึงได้ตัดสินใจมา
ป้าแมวคุยกับผมนะผมกำลังเดินทางอยู่โทรมาคุยว่ามีจานมีป้ามีที่ดินสวยนะ
ค่ะ
ลองดูไหม
ค่ะ
อ๋อ
นะครับผมว่าโอเคป้าแมวไปดูที่เป็นยังไง ป้าแมวก็แนะนำว่าแปลงนี้แล้วก็พาพ่อแฟนแม่แฟนมาดูเขาก็ชอบก็
ค่ะ
ค่ะ
เอาเลย
อ๋อ ค่ะ
อืม
นะครับ
แล้วเหมือนอาจารย์มีแนวคิดเหมือนกับยังไงบ้างนะคะว่าเหมือนในมุมของนักลงทุนก็ได้ค่ะว่าตัดสินใจ ที่จะลงทุนในการเลือกซื้อที่ดินนะคะ มีมุมมองหรือวิธี
จริงๆผมไม่มีอย่างที่บอก
ค่ะ
ไม่มีความรู้เรื่องอสังหา
อืม
ค่ะ
ก็เลยต้องให้ป้าแมวเนี่ยช่วยเพราะป้าแมวเนี่ยสามารถถ้าเกิดผมเอาเงินไปลงทุนกับที่ดิน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ป้าแมวก็สามารถขายให้ผมด้วย
อ่าใช่อันนี้
อ๋อ ก็คือ
ในมุมของนัก
หมายความว่า
ใช
ลงทุน
ในมุมของนักลง่ทุนคือสามารถที่จะซื้อไว้เป็นเก็งกำไรได้ด้วย
ใช่
ครับ
ใช่
หรือว่าบางส่วนก็อาจจะซื้อเป็นทรัพย์สินมรดกไว้ให้ลูก
ใช่
ด้วยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างแปลงเนี่ยผมซื้อเพื่อเป็นบ้านสวน
ค่ะ
อ่า
อ๋อ ค่ะ ตรงนี้สวยมากจริงๆค่ะ
ใช่ตรงนี้เป็นบ้านสวน
ค่ะ คิดจะเก็บไว้เพื่อสร้างเป็น
อ่ะ
ใช่
ค่ะ
ทรัพย์สินเป็นบ้านสวนในอนาคตเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะคืออยากจะฝากสำหรับคนอื่นที่อาจจะแบบ
ตัดสินใจซื้อ
สนใจเรื่องที่ดินสนใจที่ดินแต่ว่าเนี่ยค่ะให้มีมุมมอง แนะนำอะค่ะอยากให้อาจารย์แนะนำว่าจะลงมุมมองนัก
แนะนำ
คือใครมีเงินเก็บในช่วงนี้นะครับ
ลงทุน อืม
ค่ะ
ผมว่าเอาเงินมาลงทุนที่ดินดีกว่าอย่างน้อยเนี่ย
อืม
ค่ะ
ป้าแมวขายได้
อืม
ค่ะ
นะเพราะป้าแมวก็มีอาชีพเรื่องของการขายที่ดินอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราก็เลยมั่นใจตอนนี้เราซื้อ
อืม
4-5 แปลงแล้วมั้ง
ค่ะ
นะครับเพื่อกับป้าแมว
ค่ะ
นะครับ
4-5 แปลง
ไม่ค่ะอยากจะ
ใช่ใช่
เยอะมากนะคะ
เห็นจุดเด่นนั้นหรืออะไรมั้งไหมคะของในที่ดินของเราเห็นเป็นโอกาสยังไงได้
เรื่องพัฒนาค่ะพัฒนาแบบเหมือนตรงนี้เนี่ยเราเข้ามาดู
เนี่ย อ่า ค่ะน้องฝน ค่ะ
มันมีทั้งถนนแล้วก็มีทั้งไฟฟ้า
อืม อ่า ใช่
อย่างเงี้ยค่ะเราก็แค่แบบไม่ต้องทำอะไรมากรั้วก็มีพร้อมอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาลงได้เลยอะค่ะแล้วก็ปรับที่ดินให้สวยเลยก็โอเคเลยค่ะ
ค่ะ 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 ก็ ใช่ พอที่ดินสวยแล้วใช่ไหมคะต่อให้เราจะเก็บไว้ก็มีราคาหรือ่ถ้าจะขายต่อก็มีกำไรเพราะว่าคนที่มาซื้อต่อจากเราอ่ะเขาก็เห็นแล้วสวยเหมือนเราเหมือนกันโครงการพัฒนาเนี่ยทำให้ไม่ต้องรอคอย
ใช ใช่ใช่
การพัฒนาจากภาครัฐเออ
ความเจริญเข้ามาใช่ใช่มันเหมือนกับมาถึงก็พร้อมแบบไม่ต้องรอเมื่อไหร่จะมีไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมคะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการตัดสินใจที่ดีมากนะคะแล้วก็เป็นคำแนะนำที่ดีมากเผื่อแฟนเพจของเรานะคะนำ
อืม อืม ใช่
ครับ
ไปพิจารณาแล้วก็คิดถึงการสร้างแล้วก็การเก็บเงินในที่ดินเหมือนท่านอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ทีนี้
มองในมุมมองของนักลงทุนนะคะ
ค่ะมองในมุมมองของนักลงทุนค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะสร้างบ้านหรือว่าเก็งกำไรที่ดินนะคะตรงนี้ยังมองว่าคือคุณสามารถมาซื้อที่ดินได้เลยโดยไม่ต้องมาเสียเวลาเสียงบประมาณในการพัฒนาเองนะคะก็คือสามารถมาลงทุนซื้อกับเรานะคะแล้วก็เราพัฒนาให้เสร็จแล้วเหมือนอย่างแปลงนี้นะคะแปลง200ตารางวาค่ะคือคุณจะสร้างบ้านสวนเลยก็ได้เพราะตอนนี้เราจะให้ราคา
แล้วก็ ค่ะ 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 ค่ะ
presale นะคะเป็นราคาที่ยังพัฒนาไม่เสร็จนะคะจากตารางวาละ
ค่ะ
9,000 ตอนนี้เราขายตารางวาละแค่ 6,500
ค่ะ
ก็คือจาก1,800,000เราขายแค่1,300,000
ค่ะ
ค่ะก็คือมีแค่13แปลงเท่านั้นนะคะอยากจะฝากไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะก็ยังมีคำถามสุดท้ายนะคะในสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ค่ะท่านอาจารย์มีผลกระทบในการตัดสินใจเลือกซื้อที่ดินอย่างไรบ้างคะ
ด้วยอาชีพนะครับไม่กระทบกับ
ค่ะ
การคิดเลย
ค่ะ
เพียงแต่ว่าผมมองวิกฤตให้เป็นโอกาสแค่นั้นเอง นะครับ
ค่ะ
แล้วคุณฝนล่ะคะ
ก็ทำนองเดียวกันนะคะแต่ว่าเหมือนกับเราเนี่ยเราเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ยมันก็เหมือนดอกเบี้ยตอนเนี้ยเนาะมันก็น้อยแล้วก็การจะไปลงทุนทำอะไรอย่างเช่นจะเรียกลูกค้าอะไรเงี้ยมันก็ยากด้วยโควิดอะนะคะเราก็เลยมองว่าเราย้ายที่เก็บเงินนะคะเนาะเหมือนที่ป้าแมวบอกก็คือย้ายที่เก็บเงินจากเอาจากธนาคารเนี่ยมาฝังดิน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วฝังดินของแกก็คือมันจะได้มีแบบ
เออ
ขายต่อได้หรือว่าเราอยากจะสร้างบ้านสวนหรืออะไรเนี่ยค่ะมันก็แบบง่ายขึ้นอะไร
ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะสำหรับนักลงทุนนะคะ
วันนี้บ้านหาดใหญ่ของเรานะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์เฉลิมกับพี่ฝนเป็นอย่างมากนะคะที่มาแนะนำแล้วก็มามอบความคิดให้กับแฟนเพจของบ้านหาดใหญ่บายป้าแมวกันนะคะ
อยากสร้างอยากมีที่ดิน
อยากสร้างอยากมีที่ดินทำเลดีๆต้องบ้าน
ทำเลดีๆต้องบ้านหาดใหญ่
ต้องบ้านหาดใหญ่
หาดใหญ่บาย
บายป้าแมว
บายป้าแมว
ป้าแมวค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
บ้านหาดใหญ่บายป้าแมว